พร้อมแล้วเขาบอกนะ
โอเคพี่
โอเค สวัสดีครับเสมาเพชร
สวัสดีครับ
เป็นไงมั่งช่วยเล่าถึงความพร้อมในไฟต์นี้ให้กับพวกเราฟังหน่อยครับ
ครับความพร้อมในไฟต์นี้ก็ 100% ครับ เพราะว่าผมก็ซ้อมอย่างหนัก เก็บตัวซ้อมมาระยะเวลาก็หลายเดือนพอสมควร เพราะว่าไม่เคยหยุดเลย นอกจากวันอาทิตย์วันเดียวครับ ก็ซ้อมต่อเนื่องมาครับพอรู้ตัวว่าเจอกับนิโคนี่เราก็พยายาม
อืม
แอบไปส่องไอจีเขาดูการซ้อมเขา แล้วก็เอามาปรับแก้ไขสำหรับตัวผมครับ
อือฮึจากการที่เราไปแอบส่องไอจีเขาพอจะได้เห็นอะไรบ้างครับ
ครับผม ก็เห็นทุกอย่างเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนส่องเอง ใช่ มีแฟนมีแม่ส่องมาให้ แล้วก็พวกเทรนเนอร์พวกอะไรส่องมาแล้วเขาก็ส่งมาให้ดู เราก็กดเข้าไปดู
อืม อืมเท่าที่เราดูเท่าที่เราเห็นแล้วเป็นไงครับนิโคมีจุดเด่นตรงไหนบ้างครับ
จุดเด่นของนิโคก็อย่างแรกก็คือใหญ่แล้วก็อาวุธ หนัก ในรุ่นนี้ก็ถือว่าคิดว่าน่าจะใหญ่สุดแล้วครับ
อือฮึ
สำหรับตัวนิโคครับ แต่เราก็ไม่ประมาทเขาครับ
อือฮึ
เราก็พยายามแบบฝึกซ้อมป้องกันทุกอย่างครับ
ใหญ่นี่ใหญ่กว่าเราเยอะไหมคิดว่า
ถามว่าใหญ่กว่าเยอะไหมก็เยอะพอสมควรครับ แต่ก็ต้องเจอครับเพราะว่ามันอยู่ในรุ่นเดียวกันครับ
แล้วถ้าจะพูดถึงจุดอ่อนนะ
จุดอ่อนของนิโคนี่ก็น่าจะหายากพอสมควรครับ เพราะว่า ก็มีน้อยครับ ส่วนมากก็มีแค่มือตบ แต่ว่าอาวุธมวยไทยเขาครบเครื่องนะครับ
อืม อือฮึ
ครับผม
อย่างในไฟท์ที่เรา ผมว่าผมแน่ใจนะว่าทางเสมาเพชรน่าจะได้ดูในไฟท์ที่เจอน้องโอเป็นไงครับคิดว่าไงช่วยวิจารณ์หน่อยครับ
สำหรับไฟที่เจอกับน้องโอนี่ยกแรกน้องโอเขาก็เตะขา
อือฮึ
จะร่วงไม่ร่วงแล้ว ทีนี้ยกสองเขาก็ พี่โอเขาก็กะว่าจะน็อกในยกนี้
อือฮึ
แต่ทีนี้ก็พลาดโดนศอกนิโคน็อกครับ เพราะว่าเขาเป็นฝรั่งที่มีทุกอย่างครับหมด มีหมัดเท้าข้อศอกครบ แล้วก็อาวุธเขาหนักด้วยใช่ครับ
อืม คุณคิดว่าเรื่องของการโดนเตะขาหรือเจาะยางน่าจะเป็น จุดอ่อนของเขาป่ะครับ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดอ่อนของเขา ครับ แต่เขาก็อาจจะปรับปรุงแก้ไขตัวมาครับ เขาคงไม่ให้เราเตะฝ่ายเดียวแล้วครับ
อือฮึ
ใช่ครับ
คือเขาเรารู้เขาก็รู้อะนะเขาก็น่าจะเตรียมมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่คราวนี้ครับทางนิโคเหมือนจะให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศครับหลายๆสื่อนะครับเขามั่นใจมากว่าเขาน่าจะเป็นผู้ชนะในครั้งนี้และอาจจะจบแบบไม่ครบยกด้วยอันนี้ตัวเสมาเพชร คิดเห็นเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับผมความคิดเห็นผม ก็ฟังก็ดูเขาสัมภาษณ์อยู่ตลอดเวลา แต่เราก็ไม่เก็บมาคิดมาก เพราะว่าบางทีเราก็แบบฟังภาษาเขาไม่รู้เรื่อง ฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง แต่ก็มีคนแปลให้พอสมควรครับ แต่ก็ ไม่ได้คิดมากมายครับ เพราะว่าถึงแม้เขาจะมองข้ามตัวผมไปก็ไม่เป็นไรครับ ก็ต้องไปวัดกันบนเวทีครับว่าใครจะแน่กว่าใครครับ
ก็อยากจะทราบความรู้สึกครับครั้งแรกที่ทางฝ่ายประกบเนี่ยแจ้งมาว่าต้องเจอทางด้านนิโคเนี่ยส่วนตัวของเสมาเพชรรู้สึกเซอร์ไพรส์ไหมครับที่เจอเขา
ถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมผมไม่ได้คิดเซอร์ไพรส์ครับเพราะว่าอย่างที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปว่าในรุ่นผมอ่ะผมเจอใครก็ได้ผมเจอหมดผมไม่เกี่ยงครับ เพราะว่าวันวันหนึ่งอ่ะมันก็ต้องวนมาเจอกันอยู่แล้วมันเพราะว่ามันอยู่ในรุ่นเดียวกันครับมันก็ต้องเจอกันอยู่แล้วครับก็รู้สึกไม่ตื่นเต้นครับแล้วก็เราจะตื่นเต้นตรงที่ว่าเราจะเอาลูกอะไรไปสู้เขาเราจะ มาแก้เกมของเรายังไงอย่างเงี้ยเพื่อที่จะไปสู้บนเวทีให้ดีที่สุดครับ
แล้วคิดว่าลูกเกมครับที่จะเจอกันในเช้าวันเสาร์นี้เนี่ยโดยส่วนตัวของเสมาเพชรคิดว่าครับมันจะถึงขั้นมีนับมีน็อกเกิดขึ้นไหม
ถามว่าถึงขั้นมีนับมีน็อกก็ต้องไปดูกันบนเวทีครับว่าต่างคน เขาจะแก้เกมยังไงฮะฝั่งนิโคเขาจะแก้เกมมายังไงเราจะแก้เกมเป็นยังไงก็ต้องไปดูบนเวทีก็ต้องไปดูช็อตต่อช็อตครับว่าใครจะพลาดก่อนกันครับ
คิดไหมว่าถ้าชนะครั้งเนี้ยมันต่อยอดในการชิงเข็มขัดแล้วแน่นอน
สำหรับไฟนี้ถ้าเกิดผมชนะเนี่ยผม มีแผนไว้หลายอย่างครับแล้วก็มีแบบเซอร์ไพรส์หลายอย่างด้วยครับแล้ว
อืม
ก็แบบ อยากจะให้ชนะก่อนครับผมถึงจะบอกว่าผมมีเซอร์ไพรส์อะไรบ้างครับ
อ๋อ
แต่ก็หวังว่าถ้าเกิดผมชนะไฟต์นี้ผมคิดว่าน่าจะได้ไปชิงแชมป์เร็วๆครับ ครับไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตผมเลยครับ